ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับ นะครับ พบกับผมอีกแล้วครับวันนี้ ทิดโยนะครับนะ คนซื่อจนซื่อก็ มากินข้าวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ <laughs> กับเช้าเที่ยงนะ ผมบอกแล้วผมจะรวมในมือเดียวนะ วันนี้ผมกี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมมาดีมันก็สมองก็เครียดนิดนึงนะพยายามลืม แล้วลืมลืมลืมสิ่งที่ไม่ดีทิ้งกันแล้วยิ้มรับความสดชื่นชื่นบานดีกว่านะครับเนาะเอาความสุขใส่ตัวดีกว่านะดีกว่าเอาความเศร้าเอาความไม่ดีมาสุมหัวให้ทำให้จิตใจไม่เบิกบานร่าเริงนะครับ เอาให้ทำให้ สุขภาพร่างกายเสียไปเลยนะครับนั้นละยิ้มแล้วก็มากินข้าวกินอาหารกินปลากันดีกว่าครับมาครับคุณผู้ชม พอดีวันนี้มีนี่ครับ ผมมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะอุ้ย โอ้โหคุณผู้ชมนานๆผมเห็นหมูแล้วครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณผู้ชม ท่านใจดีนะครับเมื่อเช้า เอาออกกำลังนะครับเนาะ ก็เคยมาเที่ยวหากันอยู่บ่อยๆนะครับนะเราก็ คุ้นเคยกันนะครับเนาะ แล้วก็เอาแกงนี่ครับคุณผู้ชมน่ากินไหม นี่แกทำแกงมัสมั่นมาใส่กระปุกมาให้ละผม นะครับ ผมก็เกรงใจนะยังไงผมก็ขอบคุณนะครับมาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องมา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 นะครับ กินเพื่อให้มีเรี่ยวมีแรงนะครับเนาะ นะ ผมก็ พยายาม กินนะจริงมันผมมันเครียดอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยอยากจะกินอะไรนะ <laughs> แต่ก็พยายามจะลืมๆเครียดไปก็เท่านั้นนะครับนะท่านผู้ชม สู้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้จะผ่านหรือไม่ผ่านหรือยังไงก็ แต่ฟ้าดินและก็ความมุ่งมั่นของเราอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะ ชีวิตผมก็ไม่โดดเด่นแล้วก็ อืม พูดไปก็ว่าหลายใหญ่ให้นะคุณผู้ชม ไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะทุนเทินอะไรก็ไม่มีนะมีแต่ทุนใจกับทุนชีวิตนะครับ กับ <laughs> ร่างกายที่โอ้ยมันก็มันใกล้จะเหี่ยวเต็มทีแล้วอะไรเงี้ย <laughs> คุณผู้ชมนะตลกตลกหยอกหยอกธรรมดาครับนะสังขารมนุษย์ร่างกายย่อมร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับนะไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันค้ำโลกครับนะ ก็ต้อง มี เต่งตึงนะอ่ามีเจริญเติบโตมีเต่งตึงมีเนื้อแน่นนะแล้วก็เข้าสู่วัย <laughs> หย่อนยานนะแล้วก็เหี่ยวย่นแล้วก็ ตายก็ <laughs> ว่ากันไปตามสเต็ป หากใครถึงเวลาแล้วไม่ถึงเวลาเราก็ยิ้มมากินข้าวดีกว่าครับคุณผู้ชม อืม พอดี ผู้ใหญ่ใจดีเขา มาให้นะครับคุณผู้ชมเนาะ เราก็ ขอบคุณครับกินเสร็จแล้วก็ปันปอนนะคุณผู้ชมนะ มาแล้วครับคุณผู้ชมนะ นะโอ้หล่นเลยเลอะ นะครับ อืม ก็พอดีวันนี้มีแกงเนาะก็เลยไม่ ไม่ตามน้ำพริกนะครับคุณผู้ชม แต่ก็กินผักต้มนะครับนะ ผักต้มไม่ขาดนะครับ นะ เพื่อ ช่วยให้ย่อยเรา ท้องเราย่อยง่ายขึ้นนะครับนะโทษครับพูดผิด อืมอร่อยครับอร่อย จากมัสมั่นอร่อยครับคุณผู้ชม นะ เย้ได้กินแกงมัสมั่นรับต้นปีครับคุณผู้ชมนะ <laughs> อืม วันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีเนาะ ที่เนี่ยผมหมดสิทธิ์ละคุณผู้ชม เพราะผมไม่มีครับไม่ซื้อเลย นะ ผักเชียงดาครับ ก็ช่วงนี้ ติดแดงแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ออกมาเต้นในวงในเพลงแล้วเรียกเรตติ้งขึ้นมาเนี่ยมั้ง ติดแดงเข้าไปอืม สองช็อตแล้ว นะ แต่ไม่เป็นไรครับก็สู้ต่อครับ เพราะเขาแค่ให้โอกาสเราทำไปเรื่อยนะแก้ตัวใหม่ทำใหม่ครับ เพิ่มไปเรื่อยนะ ก็ติดแดงแล้วก็เข้าไปดูหลังบ้านนะ ก็เลยรู้ครับอืม ต้องไปบ่อยๆนะครับนะคุณผู้ชม แบบนั้นเนาะ ให้ดีก็เข้าไปดูทุกวันก็ดี ก็เหมือนกับเราเข้าออฟฟิศนะครับนะทำงานอะ เข้าไปดูเผื่อมีจุดบกพร่องหรือว่า มีอะไรใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆจาก ทีมงานแล้วก็ เอ ไอ แล้วก็ เหล่าครีเอเตอร์ด้วยกัน นะ เนาะ นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำ อาชีพนี้ ทั้งด้านทุกด้านนะครับเนาะ แล้วแต่ครับ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถไปบังคับจิตใจใครได้เนาะว่า จะให้ใครอยู่ แพลตฟอร์มไหนเนาะ ครับ ผมเองก็ไป ประมาณนี้นะครับนะ พยายามทำให้ดีครับเนาะ พยายามสรรสร้างนะครับ ก็จะไม่รู้จะเอาสิ่งอะไรที่มันมันตลกแล้วก็มีความรู้มา บังเอิญผมก็ไม่ได้ ทำพวกเกี่ยวกับช่างหรือนักประดิษฐ์อะไรเงี้ยถ้าว่ามันมีอุปกรณ์อะไรก็จะจะทำนะแต่ตอนนี้เราก็ไม่มีเนี่ย ก็ งี้ไปก่อนนะครับเนาะ จะไปถ่ายทำภาพวิวสวยก็ ผมว่าแล้วครับ ก็ไม่มีงบนะเราก็ไป ตามสเต็ปนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับก็อย่าลืมมาทานข้าวหาอาหารให้ถูกต้องตามเวลานะครับสวัสดีครับอย่าลืมแดดตัวเองนะครับอย่าลืมดูแลตัวเอง ให้ดีนะครับทานอาหารให้ถูกต้องตามเวลาและก็ออกกำลังกาย นะครับ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับนะ <laughs> อย่าไปครับอย่างผมนะผม <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่น่าดูนี่ถ่ายทำเพื่อความบันเทิงนะครับนะ